สรุปหลังงานเปิดตัว vivo X300 แล้วก็ vivo X300 Pro นะครับ เรือธงเน้นกล้องตัวใหม่ล่าสุดจาก vivo ที่เข้ามาเขย่าวงการสมาร์ทโฟนของเราอีกครั้งหนึ่งครับ ปีที่แล้ว X200 Series ทำไว้ดีแค่ไหน ปีนี้ X300 Series ทวีคูณขึ้นไป มีอะไรบ้างที่น่าสนใจใน vivo X300 Series ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับ ทีนี้ก่อนจะไปเล่าสเปคของ vivo X300 แล้วก็ X300 Pro นะครับ ต้องมาขอคุยก่อนนิดนึงว่าปีนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนไป คือรุ่นย่อยของ X Series นั้นน้อยลง ปกติแล้วเนี่ย vivo จะมีเรือธงอยู่ประมาณสัก 5 ตัว หรือไม่ก็ 4 ตัวนะครับ โดยการที่เราจะแบ่งหน้าจอออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งคือแก๊งหน้าจอใหญ่ อย่างปีที่แล้วก็จะมี vivo X 200 Ultra vivo X 200 Pro แล้วก็ vivo X 200 พวกเนี้ยหน้าจอจะประมาณสัก 6.78 นิ้ว up up กันหมดนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งครับ คือสเปคแรงแต่หน้าจอเล็กนะครับ อย่างเช่น vivo X 200 Pro mini หรือว่าจะเป็น vivo X 200 FE นะครับ ก็จะมี 2 กลุ่มนี้ชัดเจนเลยว่าคุณจะเอาแรงจอใหญ่ หรือแรงจอเล็ก นี่คือเรือธง position ของเขานะครับ แต่ปีนี้ครับ vivo มีการยุบรวมเรือธงของตัวเองให้ line up น้อยลง แต่ว่าแข็งแกร่งขึ้น อย่างเช่น X 200 Pro X 200 ยุบรวมมาให้กลายเป็น X 300 Pro คุณได้เรือธงที่จอใหญ่กล้องเด็ด แล้วก็สเปคแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งครับ คือคนที่อยากจะได้เรือธงเหมือนกันแหละ แต่ขอไซส์จอเล็กอย่าง X 200 FE กับ X 200 Pro Mini vivo ยุบรวมกันเลยครับ ให้กลายเป็น vivo X 300 ซึ่ง X 300 เนี่ยนะครับไม่เหมือนกับ X 200 เมื่อปีที่แล้วเลย เพราะว่าเขาเอาต้นแบบมาจาก X 200 Pro Mini คุณจะได้หน้าจอที่เล็กกำลังพอดี และคุณจะได้เซ็ตกล้องที่ยังถือว่าโคตรโหดอยู่ในราคาที่ถูกลง นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในปีนี้ครับ vivo มีแค่ 2 ตัว แต่เป็น 2 ตัวที่ character แตกต่างอย่างชัดเจน vivo X 300 Pro ครับสิ่งแรกที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะ ตั้งแต่งานเปิดตัวมาเลยคือ หน้าตาของเขานั้นเปลี่ยนไป แล้วก็เป็นหน้าตาที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าแฟนคลับของ vivo หรือผู้ใช้งาน vivo หลาย ๆ คนเรียกร้องกันมานาน ปีนี้ขนาดหน้าจอเท่าเดิมครับ 6.78 นิ้วนะครับหน้าจอเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยคลับคล้ายคลับคลากันเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะ refresh rate หน้าจอ ความละเอียดหน้าจอ แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่เปลี่ยนไปคือจอเนี่ยเป็นจอแบนแล้วนะครับอย่างที่ผมใช้งานมาก่อนหน้านี้ครับ3-4 Gen ที่เป็น X Series เนี่ยจอโค้งหมดเลย กับอีกหนึ่งอย่างที่คุณอาจจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลย เวลามาวางเทียบกันคือ ตัวเครื่องของ vivo X 300 Pro นั้นเป็นเครื่องแบบเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับ ดีหรือแย่กว่าเดิมอันนี้ผมตอบยาก เพราะบางคนเองก็ชอบเครื่องที่มันกลมมนจับถือง่ายนะครับ แต่ feeling ไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวกระจกฝาหลัง ตัวบ่าเลนส์กล้องดีไซน์ detail ที่เขาใส่ไปให้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าดูหรูหราขึ้นกว่าเดิม อย่างฝาหลังนี่ชัดเจนเลยครับ เมื่อก่อนตอนที่ผมใช้ vivo X 200 Pro หรือว่า vivo X 200 เนี่ยผิวข้างหลังเนี่ยจะเป็นวัสดุแบบเงา X 300 Pro ครับ ได้ผิวแบบด้านคล้ายกันเลยกับ vivo X 200 Ultra อีกหนึ่งอย่างที่ไอ้เพิ่งไม่ได้เห็นด้วยนะ ก็คือตรงบ่าเลนส์กล้อง vivo X 200 Pro กล้องมันดีมากครับ แต่กล้องมันจะนูนออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ยิ่งไปเทียบกับ X 200 Ultra เนี่ย อันนั้นคือแบบหนาขึ้นมาเป็นตัวเครื่องเลยนะครับ แต่ X300 Pro ครับเขารู้เลยว่าผู้ใช้ vivo หลายคนเนี่ยอยากได้คุณภาพกล้องที่เทพเหมือนเดิม แต่ว่าขนาดเล็กลง เขาก็เลยย่อขนาดของตัวบ้องเลนส์เนี่ยครับให้มันเล็กลงกว่าเดิม ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่ามันยากมาก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะเอากล้องคุณภาพสูงขนาดนี้ มาใส่ในสมาร์ทโฟนได้เนี่ยมันก็โคตรจะเหลือเชื่ออยู่แล้วทำให้มันอยู่ในขนาดเท่าเดิมใน X200 Pro ได้ แม่งก็โคตรเก่งอยู่แล้ว อันนี้ย่อให้เล็กลงไปอีก โดยที่ยังได้คุณภาพแบบเดิมอีก สุดมาก และถ้าเพื่อนๆลองสังเกต ด้านข้างจะมี 1 ปุ่มเพิ่มขึ้นมา ปุ่มตรงนี้คือปุ่ม Shortcut Button ที่ vivo เขาบอกว่าคุณสามารถจะ custom ปุ่มคำสั่งลัดใดๆก็ได้ ใส่เข้าไปตรงนี้อาจจะเปิดแอป เปิดไฟแฟลชหรือใดๆก็ตามแต่ไปตั้งค่าเพิ่มเติมได้ เป็นปุ่มใหม่ครับ ที่เพิ่งจะมีใน vivo X300 Pro ในฝั่งของ performance ก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมเนี่ยได้มีโอกาสทดสอบ vivo X200 Pro เทียบกับ X200 Ultra เทียบกับ X200 เทียบกับเรือธงตัวอื่นหลายๆตัวมากๆ X200 Pro เป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนเรือธงที่สเปคแรง เครื่องร้อนน้อย แล้วก็แบตเตอรี่อึดที่สุดรุ่นหนึ่งในปี 2025 เลยนะครับ แอบ spoil นิดนึงด้วยว่าดีกว่า Snapdragon 8 Elite ที่อยู่ใน X200 Ultra ด้วยซ้ำไป ปีนี้ครับ X300 Pro อัปเกรดชิปจากเดิมที่ใช้ Dimensity 9400 อัพขึ้นมาให้เป็น Dimensity 9500 พร้อมกับมีการฝังชิปไว้เลยนะ เป็นหน่วยประมวลผลภาพโดยเฉพาะนะครับ ชื่อว่า vivo V3 Plus เหนืออื่นใดครับ ความแรงของชิปตัวนี้ถ้าเราไปดูจากผล test ใน lab หรือใดๆก็ตามแต่AnTuTu เกือบเกือบ 4 ล้าน มีสิ่งหนึ่งครับที่น่าสนใจสำหรับรุ่น Pro นะ คือรุ่น Pro ได้มีการเอาชิปประมวลผลภาพของตัว Ultra อย่างเช่น vivo X200 Ultra มาใส่ให้กับตัว Pro ในปีนี้ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ชิปตัวนี้ครับมีชื่อว่า VS1 มีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์สำหรับการถ่ายวิดีโอ มีประโยชน์สำหรับการถ่ายภาพนิ่ง มีประโยชน์สำหรับการพรีวิวรูปภาพมากๆนะครับ ถ้าใครเคยดู vivo X 200 Ultra ที่ผมเคยดูกันไป และคุณชอบคุณภาพของมัน นั่นแหละครับ ผลพวงของชิปตัวใหม่ของเขา ซึ่งอยู่ใน vivo X 300 Pro ด้วยนะครับ เอาง่ายๆไส้ในของชิปของเขาเนี่ย เอาข้อดีของ X 200 Pro กับ X 200 Ultra มารวมกัน ทีนี้พอพูดถึงตัวหน้าตากับดีไซน์ที่เปลี่ยนไปละนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือเรื่องของตัวกล้อง เพราะว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มันเน้นกล้องมากๆนะครับ เซตกล้องเนี่ยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยโดยภาพรวมนะจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับ X 200 Pro พอสมควร แต่ว่าจะอัปเกรดมาให้ในจุดที่เราต้องการมากๆ เซ็นเซอร์หลักตัวแรกที่ใส่มาให้เลยก็จะเป็นเซ็นเซอร์ Sony Lytia 828 ขนาดเซ็นเซอร์คล้ายๆเดิมครับ1ต่อ 1.28 นิ้วนะครับ แต่มีการเพิ่มให้กันสั่นใหม่เนี่ยดียิ่งขึ้น กระจกเลนส์เป็น Super Blue Glass นะครับ ซึ่งมีการปรับแต่งให้รับแสงได้แม่นยำมากขึ้น ลดการเกิดแสง ghost แล้วก็แสง flare ลง อีกเลนส์หนึ่งที่อัพขึ้นมาให้เหมือนกัน แล้วดีมากๆ คือเลนส์ tele periscope นะครับ เลนส์ tele periscope ตัวนี้ครับ เปลี่ยนมาใช้เซ็นเซอร์ที่ vivo Samsung แล้วก็ MediaTek เนี่ยนะครับพัฒนาร่วมกันมีชื่อว่าเซนเซอร์ HPB นะครับขนาดเซนเซอร์1ต่อ 1.4 นิ้วครับซึ่งคุณสมบัติของเซนเซอร์นี้นะนอกจากที่มันจะรูรับแสงกว้าง แล้วก็ขนาดใหญ่มากๆแล้วเนี่ยนะครับมันจะช่วยให้คุณเนี่ยโฟกัสภาพได้แม่นยำขึ้น จับภาพเคลื่อนไหวได้ยิ่งขึ้น แล้วก็กันสั่นนิ่งยิ่งขึ้น ระยะ Optical Zoom เนี่ยนะครับตั้งต้นเท่าเดิมนะ 3.7x แล้วก็ Digital Zoom ได้ไกลสุดอยู่ที่ประมาณ 100x นะครับและถ้าคุณยังซูมได้รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันยังไม่จึ้งพอ ปีนี้ vivo ถอดฟังก์ชันของตัว Ultra มาใส่ให้กับตัว Pro ครับ นั่นคือคุณสามารถใช้บ้องเลนส์ที่เขาขายเพิ่มเหมือนกับตัว Pro มีเคสมาให้มี grip มาให้ใช้งานได้หมดเลย และไม่ใช่แค่กับตัว X300 Pro เท่านั้นนะครับ X300 ธรรมดาก็สามารถต่อบ้องเลนได้ ปกติระยะตั้งต้นของเราอ่ะมันจะเป็นระยะตั้งต้นอยู่ที่ประมาณ 85มิลลิเมตรใช่ป่ะถ้าคุณเอาบ้องเลนยาวๆตัวนี้มาใส่ปุ๊บจากตั้งต้น 85มิลลิเมตรจะกลายเป็น 200มิลลิเมตรทันที และสามารถซูมได้ไกลสุดที่ผม test มากับทีมงานอยู่ที่ประมาณ 5,000มิลลิเมตรมือถือ 1 เครื่องต่อบ้องเลนเข้าไปปุ๊บ คุณซูมได้ไม่ต่างกันเลยกับกล้องส่องทางไกล เป็นนิมิตหมายที่ดีครับสำหรับคนที่เป็นสายคอนเสิร์ต สายถ่ายนก หรือคนที่ชอบกล้องซูมที่มันแบบบ้าบอจริงๆอ่ะ ปีนี้คือแบบอีกเลเวลหนึ่งไปแล้วครับ ผมเคย test บ้องเลนส์ตัวนี้ให้ดูแล้วนะครับ ในรีวิวของ vivo X 200 Ultra ลองแวะไปดูได้ว่ามันโหดแค่ไหน แต่ว่ามันเกินทะลุเพดานของสมาร์ทโฟนไปแล้วครับ อีกเลนส์หนึ่งครับที่อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ต่างจากเดิมมากก็คือเลนส์มุมมองกว้างนะครับ ตัวนี้เป็นเซนเซอร์ JN1 ตัวเดิมอยู่นะครับ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถที่จะถ่ายมุมมองกว้างได้ประมาณ 120 องศา ผมเทียบมาให้แล้วนะ ยังไม่ได้กว้างเท่ากับ Samsung หรือว่า iPhone แต่ว่าการเก็บแสงกลางคืนนั้นดีกว่านะครับ แล้วก็สามารถใช้งานฟีเจอร์ Auto Focus ได้นะครับ ถ้ามัน Auto Focus ได้ มันก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งเพิ่มขึ้นมาอีก ก็คือฟังก์ชัน Ultra Wide Macro นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยหรอก แต่ว่าอย่างน้อยมันทำได้ เหนืออื่นใดครับ คนที่ใช้งาน vivo เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Ultra Wide Macro พี่ไม่ใช้หรอก ใช้อะไรครับ ใช้ Tele Macro อีกเลนส์หนึ่งนะครับที่แฟนคลับ vivo รอคอยกันมาเนิ่นนาน ก็คือกล้องหน้าแบบ Auto Focus ความละเอียด 50 ล้านนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเขาใส่กล้องหน้าที่เซ็นเซอร์เดียวกันเลยกับเลนส์ Ultra Wide คือขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่มาก 1 ต่อ 2.76 นิ้วนะครับ เทียบกับมาตรฐานของ Android เรือธงณปัจจุบันนี้ ตัวนี้ไม่เป็น 2 รองใคร และถ้าเราเทียบกับ vivo X 200 Pro X 100 Pro ที่ให้กล้องหน้า Fix Focus มาตลอด ปีนี้คือ service แฟนๆ มากครับ ในที่สุดครับ เราก็ได้กล้องหน้า Auto Focus ใน X Series สักทีครับคุณผู้ชม แล้วมันใช้งานได้ครับ มันใช้งาน 4K 60 ได้ มันใช้งานมุมมอง Super Wide Angle ได้ สายพ่อค้าแม่ค้าไลฟ์ขายของ หรือคนที่ต้องการทำคอนเทนต์หน้าหลังสลับกันไปสลับกันมา คุณยังได้คุณภาพที่เหมือนกับกล้อง Ultra Wide ครับ เพราะเซ็นเซอร์เดียวกัน มุมมองกว้างครับ ประมาณ 92 องศา ใช้งานได้เลยนะครับ จะเป็นแนวตั้งแนวนอน ถ่ายคอนเทนต์ หรือใดๆก็ตามแต่ช่างภาพเดี๋ยวนี้กล้องหน้าก็ต้องโหดครับ vivo service ให้เราแล้วใน X300 Pro นะครับ นี่คือสิ่งที่เขาอัปเกรดมาให้ในส่วนของชิ้นเลนส์นะครับ ทั้งกล้องหน้าทั้งกล้องหลัง ส่วนตัวผมนะ ถ้า ดูเลขสเปคหลายๆคนอาจจะไม่ว้าว แต่ว่าคนที่อยู่หน้างานอย่างทีมงานผมที่เขาไปถ่าย test มาแล้วเขาบอกพี่แม่งดีขึ้นทุกเลนส์จริงๆ กลับมาที่ตัวกล้องนิดหนึ่งครับพอดีจะมีฟังก์ชันเสริมที่เพิ่มขึ้นมาด้วยในเจเนอเรชันนี้นะครับอาจจะเป็นจุดเล็กๆนะที่บางคนไม่ค่อยได้ใช้งานกันอย่างเช่นแฟลชปีนี้อัปเกรดแฟลชให้สามารถ Adaptive ความสว่างได้ตามระยะของเลนส์ถ้าคุณใช้ Ultra Wide ความแรงจะเป็นแบบหนึ่งคุณใช้ normal ความแรงจะเป็นแบบหนึ่ง tele ความแรงจะเป็นแบบหนึ่งซึ่งเดี๋ยวมารอดูกันครับว่าแฟลชมันจะดีขึ้นแค่ไหนนะครับแต่โอเคเขาอัปเกรดแฟลชมาให้แล้วนะครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือโหมดในการถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอที่อัปเกรดขึ้นมาให้เยอะพอสมควรแน่นอน พวกลูกเล่น bokeh size รอบนี้ก็จัดเต็มมากขึ้น พวก AI ที่อยู่ในแกลเลอรี่รูปภาพที่อยู่ใน Origin OS รอบนี้ก็มีมาให้แล้วนะครับหรือจะเป็นการถ่ายวิดีโอในโหมดเวที ซึ่งเป็นจุดเด่นมาก ๆ ของ vivo เพราะว่าผมเคย test ให้ดูแล้วนะครับว่า vivo X 200 Pro เทียบกับ S25 Ultra เทียบกับ 16 Pro Max เป็นยังไง ลองไปดูได้ใน TikTok นะครับ ยอดวิวเป็นล้านเลยนะครับ โหมดนี้เป็นโหมดที่โกงมาก แต่มันมีข้อเสียอย่างเดียว คือมันจะถ่ายได้แค่ Full HD 30 ปีนี้ครับ อัปเกรดความโหดครับ โหมดเวทีหรือโหมดถ่ายคอนเสิร์ต คุณถ่าย 4K 30 ได้แล้ว มันอัปเกรดมาให้ แล้วก็มีงานเพิ่มวิดีโอ Dual View นะครับ หน้าหลังพร้อมกันได้ คล้ายๆ iPhone อะไรประมาณนั้น ก็เดี๋ยวมาเราดูกันว่าการใช้งานจริงเป็นยังไง แต่ว่านี่คือสเปคที่เขาอัปเกรดมาให้ในส่วนตัวกล้องนะครับ อีก part หนึ่งนะครับที่อยากจะคุยเหมือนกันก็คือ แบตเตอรี่แล้วก็ fast charge ที่เขาใส่มาให้ใน gen นี้นะครับ แบตเตอรี่ของ vivo X 200 Pro มันเยอะมาก ๆ อยู่แล้วครับ 6,000 มิลลิแอมจากเดิม 6,000 ที่เราเรียกว่าโหโคตรพ่อโคตรแม่อึด อัพขึ้นมาครับ ให้เป็น 6,510 มิลลิแอม fast charge 90 วัตต์ และ wireless charge 40 วัตต์ wireless charge เมื่อปีที่แล้วเนี่ยโดนผมบ่นไปว่าแบบ เฮ้ย wireless charge ทำไมมันน้อยลงวะ อะไรเงี้ย ปีนี้อัพขึ้นมาให้เป็นเหมือนเดิม แล้วก็รอลุ้นเหมือนกันครับว่าจะรองรับพวก PD แบบไหนนะครับ vivo 6,500 จะอึดสู้คนอื่นได้ไหม แต่ในฐานะคนใช้ vivo มาก่อน ถ้า vivo ให้แบต 6,500 คุณตีไปเลยว่า 7,000 ของแบรนด์อื่น ส่วนฟีเจอร์เสริมอื่นๆนะครับ อย่างเช่นกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ตัวนี้ก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิมครับ IP68 แล้วก็ IP69 ทนน้ำทนฝุ่นได้นะครับในระดับที่อึดเกินกว่าสมาร์ทโฟนทั่วๆไป ส่วนซอฟต์แวร์อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีครับ อย่างที่เล่าตั้งแต่ตอนแรกเนาะเราได้ Android 16 ติดเครื่องมาเลยนะครับ แล้วก็ครอบทับด้วย Origin OS 6 ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่หลาย ๆ คนที่เป็นแฟนคลับ vivo แล้วชอบใช้เครื่องนอกกันอยากได้มานาน เพราะว่า Origin OS เนี่ยถ้าเราเทียบกับ FunTouch OS แล้วมันดีกว่ามาก ๆ นะครับ อาจจะมีผลประโยชน์ในอนาคตเร็ว ๆ นี้ก็ได้ที่เราอาจจะได้เห็นสมาร์ทโฟน vivo เป็น Apple Friendly มากขึ้น ในความหมายคือคุณอาจจะสามารถใช้ Smart Watch ของแบรนด์ Apple ได้ในสมาร์ทโฟน Android ตัวแรก ซึ่งในเมืองจีนเขาทำได้แล้วนะครับ หรือจะเป็นการเชื่อมต่อเข้ากับ MacBook เป็นจอเสริมควบคุม MacBook ได้ หรือสามารถใช้ AirPods ได้แบบ Full Function อย่างเช่น ปรับตั้งค่าปุ่มกด เปิดค้นหาอัปเดตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ เราอาจจะได้เห็นเร็วๆนี้ใน Origin OS เวอร์ชัน global แต่ว่าเวอร์ชัน China เนี่ยเขาทำได้ไปแล้วนะครับ เป็น Apple Friendly มากกว่ามือถือ Apple ใช้คำนี้ได้เลยนะครับ นี่คือตัวฟังก์ชัน OS ของเขาด้วย ส่วนการอัปเดตซอฟต์แวร์เดี๋ยวรอประกาศอีกทีนึงว่าเวอร์ชัน global นั้นเนี่ยจะได้อัปเดตกี่ปีนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆ ผม confirm ให้เลยนะ 4 ปี หรือว่า 4 เวอร์ชันสำหรับตัวซอฟต์แวร์ Android นะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือตัวสีที่มีเลือก vivo X300 Pro ครับจะมีทั้งหมด 4 สีให้เลือกด้วยกันนะครับ จะมีตัวสี Dune Brown หรือว่าสีทะเลทรายนะครับ สี Mist Blue สี Cloud White แล้วก็สี Phantom Black ชอบสีไหนลองคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เปิดตัวมาพร้อมกัน แล้วก็เป็น 1 จุดเด่นมากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะได้มือถือเรือธงสเปคแรงแต่เครื่องเล็กนะครับ นั่นคือ vivo X300 นะครับ อย่างที่ผมเล่าตั้งแต่ตอนแรกครับว่า X300 นั้นไม่ได้มาแทน X200 แต่เขามาแทน X200 Pro Mini ขนาดหน้าจอของ vivo X300 เนี่ยครับจะเป็นขนาดหน้าจอ 6.31 นิ้วนะครับ Panel เป็น LTPO OLED ความละเอียด 1.5K 120 Hz นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นจอแบนแล้วด้วยนะครับ ทุกอย่างเหมือนเลยกับตัว Pro แตกต่างกันแค่ว่าคุณจะเอาขนาดเล็กที่พกพาง่าย หรือจะเอาขนาดใหญ่ที่มันดูได้เต็มตา อย่าง vivo X300 Pro เนี่ยนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 220 กว่ากรัมนะครับ หนาประมาณ 7.99 มิล แต่ถ้าเป็น vivo X300 เนี่ยเบาลงมาเยอะมากครับ เหลือแค่ 190 กรัม แล้วก็หนาแค่ 7.95 มิลลิเมตรแค่นั้น ในฝั่งของสเปคความแรงอันนี้เหมือนกันนะครับ ให้ชิปมาเป็น Dimensity 9500 นะครับ แล้วก็ปีนี้โชคดีมากครับ คุณได้ชิป V3 Plus มาด้วย ต่างกันนิดเดียวคือ X300 จะไม่ได้มีชิป VS1 แค่นั้น ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีเรียสหรือไม่ได้แบบใช้งานแบบ professional จ๋าๆเลย ถ่ายลง TikTok ถ่ายลง YouTube เหมือนเราอย่างเงี้ยครับ ไม่ต่าง ส่วนตัวกล้องใน vivo X300 นะครับ ตัวนี้ก็มีการอัปเกรดขึ้นมาจาก X200 หรือว่า X200 Pro Mini ปีที่แล้วเนี่ยพอสมควรเหมือนกันนะครับ อย่างเซ็นเซอร์หลักเนี่ยครับก็เปลี่ยนมาใช้เซ็นเซอร์ HBP ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่เราคุยกันไปแล้วในเลนส์ tele ของ X300 Pro ว่าเป็นการ collab กันระหว่าง vivo Samsung แล้วก็ MediaTek นะครับ ความละเอียด 200 ล้านนะครับ ขนาดเซ็นเซอร์ 1 ต่อ 1.4 นิ้วนะครับ มีกระจก Super Blue Glass ที่ปรับแต่งมาใหม่ให้รับแสงได้แม่นยำขึ้น ภาพคมใสเคลียร์ขึ้น แล้วก็ลดการเกิดแสง flare และก็แสง ghost ลงไป ส่วนเลนส์ tele ก็มีการอัปเกรดเหมือนกันนะครับ เซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยครับเป็นเซ็นเซอร์ Sony Lytia 602 ขนาดเซ็นเซอร์เนี่ยเท่ากันเลยกับเลนส์ periscope ใน iPhone 17 Pro Max ขายในราคา iPhone 17 นะ แต่เลนส์ periscope แบบเดียวกับ 17 Pro Max 1 ต่อ 2 นิ้ว และเป็นเซ็นเซอร์ตัวแรกเลยนะ ในซีรีส์ธรรมดาที่ไม่ใช่ตัว Pro หรือ Ultra ที่ได้ Certify Zeiss APO Optical Zoom ได้ 3x นะครับ แต่ว่า Digital Zoom เนี่ยได้เท่ากันเลยกับตัวพี่คือ 100x นะครับ ส่วนเลนส์ Ultra Wide ตัวเดียวกันนะครับ เซนเซอร์ Samsung Gen 1 Auto Focus ได้กว้าง 120 องศา ขนาด 1 ต่อ 2.76 นิ้ว แล้วก็ความละเอียด 50 ล้านนะครับ กับกล้องหน้า ซึ่งอันเนี้ยดีมาก ๆ เพราะว่าใช้กล้องหน้าเดียวกันเลยกับ X300 Pro แล้วก็ X200 Ultra 50 ล้านพิกเซล Gen 1 มุมมอง 92 องศา ถ่ายวิดีโอ 4K ได้นะครับ ก็อย่างที่บอกแหละว่าปีนี้ vivo เขาตั้งใจมากขึ้นนะให้ช่างภาพมือฉมังที่ซื้อ X300 Pro หรือว่า X300 เนี่ยนะครับได้ใช้กล้องหน้าเทพๆด้วยแบบที่ควรจะเป็นสักทีนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่ X300 รุ่นธรรมดาได้อัปเดตด้วยปีนี้ก็คือตัวไฟแฟลชแบบ Adaptive นะครับ คนที่ชอบใช้งานระยะแฟลชกว้างๆระยะแฟลชแคบๆ ปรับแต่งได้ ซึ่งให้มาเฉพาะใน X300 Pro แล้วก็ X300 ในปีนี้ด้วยนะครับ นี่คือฟังก์ชันกล้องแบบคร่าวๆของ X300 ครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะว่าเราไม่ได้เล่นเยอะเท่ากับ X300 Pro นะครับ ทีมงานผมที่ไป test หน้างานเขาบอกพี่ผมเล่นแค่ X300 Pro มันไม่มีเวลาเล่นขนาดนั้นเดี๋ยวถ้าขายไทยเดี๋ยวผม test ให้เพื่อนๆอยากดูทดสอบเทียบกับตัวไหนคอมเมนต์ขอมาเทียบกับ 17 Pro ไหมเทียบกับ X200 Pro mini ไหมคุณขอมาได้เลยหรือจะเทียบกับ X300 Pro ก็ได้ถ้าอยากดูคอมเมนต์มาเดี๋ยวทำให้เพราะว่าที่เราเล่ามาตะกี้เรามีหมดเลย <laughs> ขยันซื้อเหลือเกินไอ้หนุ่มคนนี้นะครับส่วนแบตเตอรี่กับ fast charge ปีนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีครับคุณได้อัปเกรดทั้งแบตเตอรี่ทั้ง wireless charge และ fast charge ใช่ครับผมพูดไม่ผิด vivo X300 ได้ wireless charge แล้วด้วยปกติแล้วเนี่ยรุ่นธรรมดาของ vivo เนี่ยนะครับอย่างเช่น X100 X200 เนี่ยจะไม่ได้ wireless charge เหมือนกับ X200 Pro หรือ X300 Pro มีแค่ปีนี้แหละครับที่ตัวธรรมดาได้ wireless charge นะครับซึ่ง wireless charge ที่เขาให้มาเนี่ยกับ fast charge ที่เขาให้มาเท่ากันเลยกับ X300 Pro fast charge 90 วัตต์เหมือนกันผ่านสาย wireless charge 40 วัตต์เหมือนกันแบบไร้สาย และมีแบตเตอรี่เมื่อก่อนให้มาที่ 5,800 X300 ปีนี้ครับแบตเตอรี่ 6,040 มิลลิแอมและเป็นเซลล์แบต gen ใหม่ครับ Blue Volt ที่เป็น Silicon Anode Gen 4 นี่คือสิ่งที่เขาใส่มาให้ ตัวเล็กได้แบต 6,000 ได้ fast charge ได้ wireless บ้ามาก อย่างมือถือเรือธงตัวเล็กมีปัญหาอะไรบ้าง กล้องไม่ดีเท่าตัว Pro อันนี้คือเฉียดเฉียด Pro แล้วนะครับขาดแค่เลนส์หลักละมั้งที่แบบอาจจะสู้ไม่ได้ ไม่แรงเท่าตัว Pro ปีนี้คือแรงแบบเสมอกันเลย นี่คือสิ่งที่หลาย ๆ คนรอคอยกันมาครับในตัวธรรมดาที่แบบว่าเฮ้ยอยากจ่ายในราคาที่มันแบบไม่ได้สูงมากมายนัก หรืออยากได้ตัวเล็กแต่ขอสเปคเหมือนกับรุ่นพี่เลยได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย vivo จัดให้ใน X300 ปีนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกทีครับว่า vivo X300 มันคือตัวต่อยอดของ X200 Pro mini ราคาของเขาจะอยู่ในช่วง range ไหน จะแพงเท่ากับ Pro mini ไหมหรือจะราคาเท่ากันเลยกับตัว 200 ปีที่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าราคาเท่ากับ 200 ปีที่แล้ว โคตรคุ้มเลย มันไม่ใช่เรือธงเริ่มต้นอีกแล้ว ถ้าคุณดูสเปค มันคือเรือธงที่โดนย่อขนาดลงเฉยๆ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนสีที่มีเลือกปีนี้นะครับก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ปีนี้ครับจะมีทั้งหมด 4 สีให้เลือกคือสี Halo Pink Iris Purple Mist Blue แล้วก็ Phantom Black นะครับ ชอบสีไหน คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมนะ ถ้าผมจะซื้อผมว่าต้องเป็น Iris Purple จริง คือเครื่องเล็กมันต้องเจอกับสีปี๊ดๆอย่างเงี้ยแหละ มันถึงจะเฟี้ยว แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ย คุณอยากได้เล็ก อยากได้ดูขรึม Phantom Black ก็อาจจะเท่ คุณลองคอมเมนต์กันมาว่าคุณชอบสีไหนในตัว vivo X 300 นะครับ เพื่อนๆคิดยังไงบ้างกับสเปค แล้วก็ฟีเจอร์ของ vivo X 300 Series ลองคอมเมนต์กันมาแล้วกัน ชอบตัวไหนเป็นพิเศษระหว่าง X 300 หรือ X 300 Pro อยากให้เรา test ตัวไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวจัดให้วันนี้ตั้มกับ vivo X 300 Series ขอลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีสวัสดีครับ